สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ยุคที่มนุษย์ ไม่มีพุทธศาสนาเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร นะเรานึกภาพ ในยุคนี้ก่อนนะ เรามีพุทธศาสนาเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้เลย นะยามที่วิกฤตการต่างๆเกิดขึ้นมองเห็นไหม ผู้คนทุศีลผิดศีลห้าเยอะแยะไปหมด แล้วเรามองไปในโลกภายนอกเนี่ยเราจะหาคนดีสักคนหนึ่งเนี่ยหาง่ายหรือหายาก คนที่มีศีลห้าจริงๆเนี่ยบริสุทธิ์เนี่ยหาง่ายหรือหายากแค่ศีลห้านะ ไม่ต้องพูดถึงศีล8หรือศีล227นะ ซึ่งเราไม่รู้ แต่แค่ศีลห้านะซึ่งชาวบ้านฆราวาสอย่างเราเราท่านท่านอย่างผมอย่างท่านผู้ชมเนี่ย นะทำการงาน นะครับมีครอบครัวอยู่ในสังคมเนี่ย นะไปทำกิจกรรมเรียนหนังสือบ้าง นะไปทำธุรกิจการงานไปประกอบอาชีพบ้าง นะอยู่ในชุมชนสังคมบ้างเนี่ยเราถาม ตนเองนะ ว่าคนดีที่มีศีลห้า ไม่ขาดไม่บกพร่องเลยเนี่ย นะถามใจตัวเองนะถามที่สิ่งที่เราเห็นเนี่ย หายากหรือหาง่าย นะที่เรา ขณะนี้นะประเทศเราเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธศาสนา นะและมีพุทธศาสนานะครับที่เรียกว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์มากที่สุดในโลกด้วยนะ เพราะเราเป็นพุทธเถรวาทไง เป็นพุทธที่เป็นแนวอนุรักษ์นะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอริยประเพณี นะครับ คำสอนพระพุทธเจ้านะซึ่งมีบันทึกไว้นะตามหลักฐานในพระไตรปิฎกเนี่ยมาอย่างดีที่สุดละในโลกใบนี้เนี่ย ประเทศเรายังเป็นลักษณะเช่นที่เห็นทุกวันเนี่ย ยังมีเรื่องของการผิดศีลห้าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะเรื่องของการ ผิดประเวณี นะมีชู้มีกิ๊กมีโลกหลายใบเต็มไปหมดเลยข่าวในทุกวันนี้ ยังมีคนที่เมาไม่ขับ นะไม่เห็นประโยชน์ของสติ นะทำสติให้เสียไปด้วยการดื่มกิน นะยาเสพติดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะยังมีคนที่โกหกเป็นว่าเล่น นะไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ย นะทำผิดก็โกหกทำผิดก็โกหกจนเป็นอาจิน นะ เราลองมองดูนะว่านี่ ประเทศเราเป็นเมืองพุทธศาสนาและเป็นพุทธศาสนาที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนาที่ นะมีความถูกต้องนะบริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยมากที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะ มันยังเป็นอย่างนี้เลย นะมันยังเป็น อย่างที่เราเห็น ยังมีคนผิดศีลทุศีลห้าเนี่ยเยอะแยะไปหมด ดาดดื่นว่าเราเดินไปตามท้องถนนนะเดินไปในที่ชุมชนต่างๆเนี่ย โอ้มีคนที่ พร้อมที่จะผิดศีลห้า นะพร้อมที่จะขาดสติ นะพร้อมที่จะ ทำบาปอกุศลเยอะแยะไปหมดเลย มีสักกี่มากน้อยเนี่ยที่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าละบาป สั่งสมบุญ ทำจิตให้บริสุทธิ์ ผมว่า ถ้าผมเดินไปในตามท้องถนนเนี่ยนะ ใน20คนเนี่ยไม่รู้จะหาเจอ1คนหรือเปล่า นะที่ละบาปสั่งสมบุญทำจิตให้บริสุทธิ์ครบ นะนี่คือ ขณะนี้ปัจจุบันนี้ในขณะที่ผมทำคลิป นะในยุคสมัยที่พุทธศาสนามีอยู่ นะยังมีอยู่นะพระไตรปิฎกคำสอนพระพุทธเจ้าก็ยังมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์อยู่นะ มันยังเป็นเช่นนี้ หลายคนก็บ่นว่าโอ้ยทุกข์เหลือเกินนะเกิดมันยุคสมัยนี้ ทำไมมันเต็มไปด้วยความชั่วความร้ายคนผิดศีลทุศีล นะความคดโกงความทุจริตคอร์รัปชัน นะคนพูดโกหกการหลอกลวง นะโลกหลายใบ นะหลายคนก็อยากจะมีรักเดียวนะรักที่มั่นคง นะแต่บอกว่าคู่ครองเรานี่มันมีโลกหลายใบทั้งชายทั้งหญิง นะผมก็มีโอกาสดูในสื่อสังคมออนไลน์ นะช่องหนึ่งอ่ะเขาก็ชอบมาออกนะรายละเอียดสัมภาษณ์ ผู้หญิงนะถึงเรื่องของความรักปัญหาความรักในครอบครัว บางทีผู้หญิงก็นอกใจผู้ชายบางทีผู้ชายก็นอกใจผู้หญิงมีโลกหลายใบเป็นชู้เป็นกิ๊ก เยอะแยะไปหมดเลย นี่น่าเชื่อนะนี่ก็คือเมืองพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธเจ้ายังมีครบถ้วนอยู่ เสียดายแต่ว่าขาดผู้ที่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างจริงๆเลยที่เราเห็นกับตาตัวเราเองเลยในชาติปัจจุบันนี้เลย ว่าเนี่ย ยุคที่มนุษย์เราเนี่ยยังมีพุทธศาสนาอยู่เนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเรานึกภาพนะ ถ้าศาสนาพุทธเนี่ยค่อยๆอันตรธานหายไป นะด้วยแก่นคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยถูกบิดเบือน นะต่อไปนี่อริยสัจธรรมค่อยๆเลือนหายโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ยค่อยๆเลือนหายเลือนหายเลือนหายและสุดท้ายก็อันตรธานก็คือหายวับไป ที่หายวับไปก็คือหายวับไปจาก จิตใจของบุคคล พูดง่ายก็คือบุคคลไม่สามารถเข้าถึงกฎสัจจะความจริงของอริยสัจธรรมของโลกุตตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าธรรมะแท้ๆ นะได้อันตรธาน พระอริยบุคคลแท้ๆเนี่ยได้อันตรธานนะแม้แต่พระโสดาบันก็ไม่หลงเหลือละในโลกมนุษย์ ยุคนั้นก็เรียกว่า พุทธศาสนาก็คืออันตรธานคำสอนของพุทธะคำสอนของพุทธเจ้านี่ นะครับอาจจะยังมีเป็นภาษาเขียนเรื่องเล่าอยู่ แต่ไม่มีบุคคลที่เข้าถึงละเพราะว่าพระอริยบุคคลนี่หมดสิ้นไปจากโลกมนุษย์ละ ลองนึกภาพนะ ผู้คนจะเป็นยังไงในยุคสมัยที่ไม่มีพุทธศาสนา ก็แปลว่าศีลห้าถ้าไม่ต้องพูดถึงนะในขนาดยุคสมัยนี้ยังพูดถึงศีลห้าศีลห้าไม่ต้องสมาทานศีลห้าต้องรักษาศีลห้า ต้องใช้ศีลห้าเป็นฐานในการฝึกสติเจริญสมาธิเจริญปัญญานะเพื่อจะไป ถึงความหลุดพ้นมรรคผลนิพพาน ผู้คนยังเป็นอย่างนี้เลยมันในยุคสมัยที่พุทธศาสนา นะครับไม่หลงเหลืออยู่ละ พระอริยบุคคลไม่หลงเหลืออยู่แล้วเนี่ย คนจะรักษาศีลห้าไปทำไม ใช่ไหม คนอย่ามีศีลห้า ไปเพื่ออะไร แล้วคนจะสนใจเรื่องของการฝึกสติภาวนา ฝึกสมาธิปัญญาไปเพื่ออะไร แหมทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวนะที่เกี่ยวกับเรื่องของ กรียุค มันเคยมีหนังฝรั่งที่มันชื่อว่าแมดแม็กนะคนบ้าคนคลั่ง อยู่กันด้วยความเถื่อนดิบนะอยู่กันด้วยกำลัง ใครมีอาวุธมีกำลังเหนือกว่าก็ ฉกชิง นะครับแย่งชิง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะที่ทำให้ตัวเองอยู่รอดเช่น ฉกชิงแย่งชิง นะครับสิ่งของที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างอาหารการกินอย่างเชื้อเพลิงอย่างอะไรที่มันใช้ในการดำเนินชีวิตได้ หรืออย่างเรื่อง ผู้หญิง นะต่อไปก็ไม่ต้องมีกฎระเบียบนะใครแข็งแรงกว่าก็ตีหัวเข้าถ้ำอะไรประมาณนี้ เนี่ยคือยุคสมัยที่ถ้าไม่มีพุทธศาสนา นะ ไม่มีพุทธศาสนาไม่ได้แปลว่ากฎสัจจะความจริงไม่มีอยู่นะไม่ได้แปลว่ากฎแห่งกรรมไม่ทำงานนะไม่ได้แปลว่าบาปบุญคุณโทษสวรรค์นรกมรรคผลนิพพานไม่มีนะ เพียงแต่ว่าจิตมนุษย์ นะมันไม่สามารถที่จะเข้าถึง สัจจะความจริงต่างๆเหล่านี้ได้แล้ว หรือว่าง่ายๆคือจิตมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนนะจากความเป็นมนุษย์นะที่ไม่มีศีลห้าเนี่ยนะกลายเป็น มนุษย์นะที่ลักษณะของความเป็นอบาย นะก็คือมนุษย์นะเป็นลักษณะของจิตจะเป็นเดรัจฉานบ้างมนุษย์นะที่จิตเป็นเปรตนะมนุษย์ที่จิตเป็นผีนะมนุษย์ที่จิตเป็นอสุรกายนะมนุษย์ที่จิตเป็นสัตว์นรกอย่างเงี้ย พูดง่ายๆคือถ้าเรานึกภาพออกนะมันก็เป็นภพมนุษย์ที่แย่มากๆนะผู้คนที่อยู่ก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความหวาดระแวง นะครับ ความที่โลภโกรธหลงเต็มพิกัดเลย ผมเชื่อว่ายุคสมัยอย่างนั้นเนี่ยคนอายุสั้นแน่นอนนะอยู่กันก็ทำลายล้างกันกัดฉีกกัน เจอกันก็เข้าใส่กันนะเข่นฆ่ากัน นะ ก็เรียกว่าลักษณะของกรียุคนั่นแหละ นะก็ท่านลองจินตนาการดูนะ ท่านจะรอถึงยุคสมัยนั้นไหม ขณะที่ท่านบ่นในยุคสมัยนี้ว่าโอ้ยผู้คนนี่ ทุศีลผิดศีลในยุคสมัยนี้อยู่ยากอยู่ลำบากจังเลยนะวิกฤตการณ์ต่างๆนานา นะเรื่องของคนชั่วคนร้ายเต็มไปหมดหลายคนเครียดหลายคนเนี่ย นะแต่ว่าเรายังมีพุทธศาสนานะ พุทธศาสนายังมีอยู่นะ มรรคผลนิพพานยังมีอยู่นะศีลห้ายังมีอยู่นะ เพียงแต่ว่าคนไม่ปฏิบัติ พอคนไม่ปฏิบัติไม่ภาวนานะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เข้าสู่จิตใจ นะจิตใจก็ไม่ได้รับการพัฒนา นะให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นจิตก็ไหลลงต่ำไหลลงต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยจิตของมนุษย์ก็ไหลลงต่ำจนกระทั่งไม่สามารถจะรองรับ นะธรรมะแท้ๆของจริงที่บริสุทธิ์ได้ต่อไป ไม่สามารถจะรองรับ นะครับเรื่องของอริยสัจธรรมเรื่องของมรรคผลนิพพานไม่สามารถจะรองรับศีลห้า นะมันก็ไหลลงต่ำเรื่อยๆนะสู่จิต ของความเป็นอบาย มีร่างกายเป็นมนุษย์นะแต่จิตไม่เป็นอบาย จิตของสัตว์เดรัจฉาน นะจิตของเปรตผี นะจิตของอสุรกายจิตของสัตว์นรก มันก็อยู่กันด้วยการแข่งแย่งชิงทำร้ายทำลายกัน ผู้คนยุคสมัยนั้นอายุสั้น อยู่กันด้วยความหวาดกลัวหวาดระแวงนะอยู่กันด้วยโทสะความโลภความหลงเต็มพิกัด แล้วก็จะวนเวียนนะโดยมากถ้าเกิดในภพชาติแบบนั้นเนี่ยนะ ตายไปก็วนเวียนนะกลับมาเกิดเพื่อทนทุกข์ทรมานในช่วงของกรียุค มันคนฉลาดในยุคสมัยนี้ นะถึงแม้เราเห็นศาสนาเริ่มเสื่อม เห็นคนไม่เคารพในศีลธรรมนะ เราต้องคิดแบบคนฉลาดนะ ว่าเราต้องรีบขนขวายละ ให้สั่งสมบุญกุศล ละบาปอกุศลสั่งสมบุญกุศล พยายามพัฒนาจิตให้มันวิวัฒน์ขึ้น นะปิดกำเนิดอบายนรก นะเปรตอสุรกายเดรัจฉานยังไม่พอนะ ควรจะมีหิริโอตตัปปะ ควรจะมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมซึ่งเป็นอริยทรัพย์ เพื่อจะได้ไปเกิดในสุคติ นะสุคติโลกสวรรค์ เพราะว่าในเทวโลกในเทวดานะต้องมีหิริโอตตัปปะนะสูงกว่ามนุษย์นะ มนุษย์มีศีลห้าแต่ว่าในเทพเทวดาต้องมีหิริโอตตัปปะ เพราะนั้นพัฒนาจิตนะให้สมกับภพภูมิ เมื่อลาจากโลกนะครับมนุษย์ไปแล้วนะ ต้องการหนีกลียุคเนี่ยก็ไปเกิดในสวรรค์ แต่การไปเกิดในสวรรค์เนี่ยจะต้องมีเทวตาธรรม คือฮิริโอตปะละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะครับถึงจะได้ไปเกิดในเทวโลก แต่ที่สำคัญที่สุดอะในชาตินี้นะพยายามเอามรรคเอาผล ให้ได้ ขั้นต่ำให้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ